สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้มาพบกับบ่าวอ้วน Channel นะครับมื้อนี้มาพร้อมลูกสาวครับนี่ สวัสดีค่ะเนี่ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะครับมาพร้อมลูกสาวครับมื้อนี้มาหว่านเอาปลานิลเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ว่าสิไปเผากินกับตำแตงนะครับมื้อนี้หมักแตงกับพ่วงเป็นหน่วยหน่อยๆงามๆพอดีพี่น้องนะครับไปลองเบิ่งรุ่นเบิ่งพี่น้องว่าปลานิลสิโตใหญ่ปานใดนะครับเลี้ยงไว้ก็อู้โดนเลยได้ครับพี่น้องไปลุ้นนำกันครับแจกบ่เนาะหว่านแหเนาะอ่ะ ออยออยจักหน่อยพี่น้อง
พ่อ
ครับ
พ่อได้ยินไหมน้องคือเว้าได้
ปลาคือบ่มากินแนวมาว่ะ
ว่าปลามันกินเนาะ ปลามันเหงาเนาะ
บ่มากินสิไปทางผูปะไปทางมันบ่อนปะ
หยังพ่อ
ไปทางอยู่โอ้ยไปจังซั่นเนาะบาดเนาะ <laughs> โอ้ยถือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะลองเบิ่งนะครับ มานบ่มานโอ้แต่ว่าง่าไผ่หลายขนาดได้พี่น้องท่านครับผม
ได้อยู่บ่
จังว่าเด้อลูกเอ้ยพอเบิ่งก่อนถือให้บ่เนาะอยู่เด้ออยู่เด้ออ่ะให้มันสมเลี้ยงเด้อปลาเอ้ย
ตัวเดียวกันเลย
บ่รู้คือกันโก้ย
ได้หลายตัวอยู่
อ๋อเล็กตัว
สี่ตัว
พอดีบ่ต้อง
ได้สี่ตัวครับพี่น้อง
ได้สี่ตัวพอดีบ่ต้องปลดออกไป
ตัวน้อยก็เอาบ่
ฮะ
ตัวน้อยก็เอา
มันก็ทำนี่แล้วป่าเดี๋ยวออกก่อนตัวนึงมัน นี่ ตัวปลาซ้ำนี้นะครับ ผมเลี้ยงมากอะอู้หลายเดือนอยู่เด้นะครับ รู้สึกว่ามันบ่อ้วนนะครับ มันบ่ใหญ่ที่จะได้นี่แหละนะครับ ไปเบิ่งนำกัน
สวัสดีค่ะหนูมาเก็บหมากแตงให้พ่อตำค่ะ
ใส่บักแตงอยู่ใส่ลูก เห็นไหม เห็นใส่หน่วยมัน ฮะ นี่เด้นี่เด้นี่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 เด้ ถ้าพอเก็บหายมันมีน้ำบักแตงหน่อยพี่น้องอ่ะใส่ถุงใส่ถัง แล้วต้นไม้ลูกเอาต้นไม้ วิดเอาลูกวิดเอา ใช่ลูก หืมมันก็จิวมีพี่บักแตงอู้ยหุ่นบักแตงดกตัวดกแหม บักแตงบักหลายนี่คือว่าบ่เห็น นี่
นี่บอก รู้เอาเบิดเลย
ไปลูกไปเก็บไปเรื่อยๆ นี่เด้ลูกนี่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 
นี่เหรอ
เอ้ย เก็บดิแหละ เพิ่นเก็บเพิ่นมุนเอาพี่ดอก
มันช้าๆเป็นหะ
บ่ได้กินมื้อนี้เก็บแนวนี้
เฮ้อ
อ่านดิอ่ะ ไป
ไม่มี
ดกอยู่ได้พี่น้องกับกำลังสิใหญ่ ออกคู่คออีหลีได้พี่น้องพุ่นนะครับ ออกคู่คอ นี่
เอออีขอที่เอาตรงมันตรงๆ
คืออันนี้ก็มีพี่น้อง นะครับ นี่พูดดอกก็สนั่นอยู่นะครับ อุ้ยคักนะครับ ไป อ่ะเดี๋ยวขอเก็บบักแตงก่อนนะครับ สวัสดีครับ อีกรอบนึงพี่น้อง ตำหมกแตงนะครับ รอบนี้ เปลี่ยนเสื้อนะครับ บ่หันไปหว่านแหนะครับ เสื้อเปื้อนต้องถอดออกพี่น้อง อ่ะ โอ้ ลูกสาวก็ได้เนาะ อ่ะ บักพริกพี่น้อง บักแตง บักแตงใส่พริกหลายบ่ได้เด้อครับ ประมาณ 10 11 12 หน่วยนี่แหละพี่น้อง ครับ ใส่หลายบ่ได้ เผ็ดครับ สับบักแตงนะครับ แตงน้อยเฮาบ่ต้องฝานนะครับ สับเลย โอ้ มีดก็คือเขาแต่บ่เซา บ่เข้ากับเปลือกบักแตง
กินบักแตง
นี่แหละ ตอนมาตรฐานพี่น้อง
พ่อหนูขอกินบักแตง
ครับผม นี่พี่น้องหน่วยบักแตงนะครับ ปลอดสารพิษ หน่วยมองมาแงงไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่ากันนะครับ เฮาอยู่แบบง่ายๆ พี่น้อง ธรรมชาตินะครับ อากาศยามมื้อเช้าหนาวครับ หมอกลง หัวค่ำฮ้อนพี่น้อง โอ้ ผมก็งึดคือกัน งึดนะครับ ยำแล้วล่ะครับ บัดนี้ มะเขือเทศ โอ้ ซื้อตลาดก็พี่น้องนะครับ ซุมปลูกไว้บ่ทันใหญ่อยู่ มันก็เป็นหน่วยสองหน่วย ใส่หลายๆ นะครับ โอ้ แพงมันเป็นไข่ไก่เลยครับ มะเขือเทศ มะนาว โอ้ บักนาวอิหยังเนาะเนี่ยเนาะ เปลือกบ่ใส่ ย้านมันขม พอสักก่อน ย้านมันส้มเนาะพี่น้องเนาะ ผงนัว ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องนะครับ ปลาร้าต้มสุกเพิ่นว่า สูตรบ่ตายตัวพี่น้อง แล้วแต่ผู้มักนะครับ มักนัวก็ใส่หลายนะครับ มักจางก็ใส่น้อยนะครับ อ่ะ โคเล่ โคเล่พี่น้อง โอ้ที่เด็ดได้พี่น้องนะครับ นี่ แมงลักเพิ่นว่ะ บ้านผมเอิ้นผักอีตู่ ลองเบิ่งใส่ลงไปจักหน่อย เพิ่มกลิ่นนะครับ แต่งกลิ่นให้มันหอมนะพี่น้อง หม่องอื่นเพิ่นก็บ่ได้ใส่ดอกนะครับ อ่ะ ซิมพี่น้อง นะครับ พร้อม พี่น้องนะครับ พร้อมเสิร์ฟนะครับ อุ้ย ฟังแต่เสียงขูดบ่วงกะแซ่บเลยพี่น้อง สุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วน CHANNEL นะครับ เป็นทางการนะครับ มื้อนี้พาน้องชายนะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ตำแตงเพิ่นว่านะครับ ตำแตงกับเผาปลานิลวะ ได้จักตัวปลานิลเฮา
สี่ตัว
ปลานิลสี่ตัวพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ตัวปลา <laughs> มันบ่ใหญ่นะครับ อ่ะ เฮาก็เลี้ยงหว่างหั้นนี่แหละนะพี่น้องเนาะ นะครับ อยู่ไปง่ายๆนะครับ ตอนนี้โควิดเฮาก็มีหยังก็กินซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แตงปลูกเองปลอดสารพิษนะครับ กับบ้านกับลูกสาวนะครับ แล้วก็น้องชายนะครับ ไป ว่าหยังบ่ กินเลยเนาะ อ่ะ พี่ ข้าวฮ้อนนะครับ ใส่เบิ่ง โจกเบิ่งดู โอ้โห โธ่
มันไอชวนๆอยู่พี่น้อง
เอา กินพี่น้องนะครับ มาพี่น้องมา บ่หลาย ปะโถ ติดมือพี่น้อง ลองเบิ่ง ว่าสิตำแบบพอดีพอดีนะครับ บ่อยากให้เพิ่นเผ็ดแฮง คักอยู่พี่น้อง กูอังแต่เขาติดมือพี่น้องเอ้ย
เนื้อปลาหวานขนาดเนื้อปลา
หวานบ่
หวาน ปลาสดๆเนาะ
หวานก็ขึ้นมากินโลด สดคักปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยามไปหว่านแหเนาะพี่น้อง จะว่าได้เปลี่ยนเสื้อ ฮะ สิผุไม่ใหญ่คือเพิ่นว่าบ่ เพิ่นว่านะครับ ปลานิลน้อยสดๆ นะ แม่นความเพิ่น ครับ ผักอ่ะ อุ้ย ดอกครับพี่น้องน้อยๆ ผักในสวนนะครับ สวนเราเองนะครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศกินอยู่สวนนะครับ เพราะว่าอากาศมันเย็นแหน่จักหน่อยนะครับ อาจสิมีเสียงรถนะครับ ก็ขออภัยนะครับ พี่น้องนะครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างทางนะครับ หนูกินหยังลูก กินเนื้อปลาปะ กินเนื้อปลาปะครับ ลูกสาวว่าให้หนูทานนำแน่ ลูกสาวว่านะครับ นี่ อ่ะ อ้ำ อร่อยไหม คำเว้าเตรียมมาลืมเบิดแล้วเพิ่นว่า <laughs> โอ้ย
เผ็ดปาก
เผ็ด
บ่วงสดตำบักแตง เผ็ดจิบ่
น้ำมีวะ
บ่มี เขาไปกินนำย่าไปหรือปะ กินข้าวแลงพี่น้องกับน้องชาย อู้ โดนๆ นะครับ จั่งได้กินนำกันเทื่อหนึ่ง
ได้การขนาดตำบักแตง
แซ่บอยู่บ่
แซ่บ แต่ข้าวนี่เหนียวคักเนาะครับ
ข้าวเหนียวยังวะ ติดมือเลิศเพิ่น เอ้า ไอ้บ่ติดมือเพิ่นก็บ่เอิ้นข้าวเหนียวพี่น้อง อากาศเย็นเหงื่อออก ผัก ฮกกะหว่านนะครับ บ่ทันได้บ่งอยู่ ดอกแหละ ไปบ่งบ่ทันติดซ้ำ ผักปีนี้บ่งามพี่น้อง ครับ อยู่หม่องอื่นเป็นคือผักผมบ่นะครับ คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าผักผมนี่บ่งาม
หืม
แม่อ้อยบอกว่าเอาไปให้อาโจนะ จักหน่อย
เอายังอ่ะ
เอาน้ำ
ตั้งวันนี้แหละ ต้องเจอลูกเพชร ได้บ่วงมาพร้อม
ไปใช้บาท
ไปเบิ่งการ์ตูนแล้วบัด
ข้าวเหนียวคักเนาะครับ
เอาใส่กับบ่คักคือมือพี่น้อง เอา ลุย ความร้านนะ
มานั่งไว้เร็ว
อ่ะ กิน เอาบักแตงเนี่ย มัก เพิ่นมักบักแตงพี่น้อง มาเบิ่งกลางนั้นได้กินปลาเองนั่น มักบักแตงนะครับ ปลูกบักแตงไว้
เออ นี่นะ
เนี่ย ใหญ่แน่เพิ่นก็พ่อ เก็บเด้อพ่อนะครับ พอได้หยอก มีหมาน้อยตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ยังบ่
ค่ะ ค่ะ หมักแตงจอย
โอ้เนื้อหวานแต่ว่ากินยากเนาะ ปลานิลหน่อยเนาะ ก้างหลาย โอ้แต่ว่าเนื้อหวานแฮงพี่น้อง ยอมรับอยู่ครับ อาหารผมก็มีเฟืองนะครับ มีเฟือง
พ่อ
เฟืองแน่นะครับ
พ่อ
ขี้งัว ขี้งัว มูลงัวเนาะพี่น้อง ผมเอาลงนะครับ
เจ
ให้เพิ่นกินนะครับ ผักตบบัวมันขึ้นเองมันพี่น้อง
เจ
ครับ
อีหนูเบิ่งคลิปกับยายนะ หรือยายหมานะ สองคนนะ หัวแหน หัวแหน <laughs> หัวควนถอย มาพี่น้องมากินมา
เบิ่งเบิ่งนี่ เบิ่งอีนนท์ โน่ยังว่ายังก็เป็นหนังโน่กินแซ่บอยู่บ่มื้อนี้
แซ่บจ้ะบ่ แซ่บ
แซ่บบ่หวานเนี่ยแหละเนาะ อุ้ย ไปเอาอันกระดาษมาให้พ่อเช็ดมือหน่อยไป มาพี่น้องมา คำใหญ่ๆ ต้นหอมกับพวงงามพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆ นะครับ เผาปลาเนาะ คันหนองเนาะ นะครับ อีกบ่โดนนะครับ เผาปลาคันหนองครับ โอ้ย ผักผม พี่ยังมีอีก <laughs>
ได้ มันกินกระดูกหน่อย แตง แตงเหรอ
หมากแตง หมากแตงมันยังแต่บ่ทันปอก ต้องปอกซะก่อนจั่งกินแม่นบ่ ปอกแตงก่อนพี่น้อง โอ้ ลูกสาว
มีด อีพ่อบ่ย้านมีดบาดมือพ่อบ่
บ่
เฮาเป็นเด็กน้อยเหรอ
น้อยบาดแล้วเว้ย
มืดแล้วเว้ย มืดแล้วเว้ยพ่อ พ่อบ่ อีพ่อสิบ่กินหอดแตงบ่
ครับ แตงก็กรอบครับเนาะ
แล้วเหรอ
ครับ ชีวิตบ้านๆ พี่น้องนะครับ เลี้ยงปลานะครับ ปลูกผักกินนะครับ อยู่แบบพอเพียงนะครับ ง่ายๆ นะครับ เอา ให้เบิดเด้อเด้อ
พ่อ
ครับ
เบิ่งหน้าหนู เออ ของหนู
เป็นไงเฮา อยู่แล้วบ่
อยู่แล้ว เรียบร้อยแล้ว
โอ้ย แน่นแล้วพี่น้องว่าซั่นนะครับ ปิดติบข้าวตัว โอ้ย เพิ่นห้อยสร้างพี่น้อง สองคน <coughs> นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ กำลังใจนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ กดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวอ้วน CHANNEL นะครับ และก็น้องชายนะครับ ผู้เป็นมือกล้องนะครับ มือกล้องแล้วก็ตัดต่อคลิปนะครับ เพื่อลงนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องเนี่ยนะ
แล้วก็ฝากติดตามพวกเราสองคนด้วยนะครับ สิพยายามเฮ็ดคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ แม้ว่าว่างหรือบ่ว่างก็สิพยายามมาถ่ายมาลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะนะครับ จะได้กะกดติดตามไว้นะครับ
เนาะ เท่านั้นตัวนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ ขอบคุณครับ